ไปดูเรื่องของไข้หวัดใหญ่กันบ้างนะคะเขาบอกว่าแรงสุดในรอบ สิบห้า วัน ยอดผู้ติดเชื้อพุ่งเกือบแสนรายค่ะ ขณะที่รัฐมนตรีสมศักดิ์นะคะ ก็ได้เร่งระดมวัคซีนสกัดจำนวน สี่ล้านห้าแสนโดสค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยถึงสถานการณ์ไข้หวัดใหญ่ในประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปัจจุบันค่ะ พบว่ามีผู้ติดเชื้อแล้วทั้งหมด เก้าหมื่นเก้าพันห้าสิบเจ็ด ราย ในจำนวนนี้เสียชีวิตแล้ว เก้า ราย เมื่อเทียบกับข้อมูลเดิมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้ติดเชื้อเพียง เจ็ดพันแปดร้อยสิบเก้า ราย เท่ากับว่าในช่วง สิบห้า วันที่ผ่านมานะคะ มีผู้ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่เพิ่มขึ้นถึง เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด ราย โดยมีแนวโน้มผู้ป่วยสูงขึ้นมากค่ะ ซึ่งการระบาดส่วนใหญ่นั้นเกิดที่โรงเรียน พบผู้ป่วยมากที่สุดในกลุ่มเด็กอายุ ห้าถึงเก้า ปี รองลงมาก็คืออายุ สี่ ปี และอายุ สาม ปี ขณะที่กลุ่มเสี่ยงโรครุนแรงก็ได้แก่ผู้สูงอายุค่ะ หกสิบห้า ปีขึ้นไป และผู้ที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคหอบหืด โรคหัวใจ โรคเบาหวาน หญิงตั้งครรภ์ และเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี โดยควรได้รับวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่เพื่อลดความรุนแรงของโรคและการเสียชีวิตส่วนคำแนะนำสำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ สามารถป้องกันได้ด้วยการปฏิบัติตามคำแนะนำสำหรับโรคติดต่อทางระบบทางเดินหายใจดังนี้ค่ะ ให้ปิดปากและจมูกขณะไอหรือจาม ล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่ หรือใช้เจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือ เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดที่มีอากาศถ่ายเทไม่ดี หากมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ ควรหยุดพักรักษาตัวอยู่บ้าน สามถึงเจ็ด วัน หรือจนกว่าจะหายเป็นปกติ เพื่อลดการแพร่เชื้อ ในส่วนของแผนการป้องกันนะคะ ของกระทรวงสาธารณสุขนี้อยู่ระหว่างการกระจายฉีดวัคซีนจำนวน สี่จุดห้า ล้านโดสค่ะ ไปยังสถานพยาบาล เพื่อฉีดให้กลุ่มเป้าหมาย เจ็ด กลุ่มตามสิทธิประโยชน์ของสปสช.ค่ะ